Check one two. ในหนังเรื่องไททานิกมีตัวละครที่เล่นเป็นชายคนนี้ด้วยนะครับ แต่เขาเป็นคนที่มีตัวตนและรอดจากโศกนาฏกรรมของเรือไททานิกจริงๆ แถมเขายังรอดมาแบบมึนๆ เมาๆ นะครับ ชายคนนี้เขาชื่อว่าชาลจอกิน เขาเป็นหัวหน้าแผนกเบเกอรี่ทำขนมปังบนเรือไททานิกนะครับ เขาได้ให้ปากคำกับตำรวจหลังจากที่รอดชีวิตมาได้ ว่าตอนนั้นเขานอนอยู่นะครับ เวลาประมาณเที่ยงคืน แล้วจู่ๆคนในเรือก็ตะโกนมาว่า เฮ้ยลุกลุกลุกเรือของพวกเรากำลังจะจม เขาจึงได้ปลุกทีมงานที่ทำขนมปังด้วยกันนะครับ มีอยู่ 13 คน ให้ลุกขึ้นมาทำหน้าที่ เพราะถ้าเกิดเหตุร้ายแรงแบบนี้ พวกเขามีหน้าที่ที่จะต้องเอาขนมปังลงบนเรือชูชีพ เพื่อให้ทุกคนมีเสบียงไว้กินนะครับ เผื่อว่าการช่วยเหลืออาจจะมาช้าหลายวัน พวกเขาใช้เวลาแค่ประมาณ 15 นาทีเท่านั้นนะครับในการส่งขนมปังจนเต็มเรือชูชีพทุกลำ พอทำหน้าที่เสร็จแล้ว ลุงชาวแกก็กำลังจะขึ้นเรือชูชีพที่มีที่นั่งของแกอยู่นะครับก็คือเรือชูชีพหมายเลข 10 แต่พอไปถึงในนาทีนั้นทุกอย่างมันมั่วมากๆนะครับเรือไททานิกก็กำลังจะจม คนวิ่งไปวิ่งมาวุ่นวายไปหมด แล้วก็ยังมีผู้หญิงและก็เด็กๆ อีกหลายคนที่ยังไม่ได้ขึ้นเรือชูชีพ เขาจึงได้เสียสละนะครับดึงผู้หญิงที่อุ้มลูกอยู่ให้ไปนั่งในที่นั่งของเขา เขาคิดแค่ว่าเดี๋ยวเขาค่อยขึ้นเรือลำหลังๆก็ได้ และเขาก็ช่วยลำเลียงคนลงเรือชูชีพไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนเขาเริ่มสังเกตเห็นว่าเรือชูชีพใกล้จะหมดแล้ว แต่คนยังไม่ได้ลงเรืออีกเยอะเลย นั่นมันก็หมายความว่าเรือชูชีพไม่พอกับจำนวนคนบนเรือ พอรู้อย่างนั้นแล้วเขาคิดว่ามันไม่น่ารอดนะครับ และเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อดี เขาเลยได้แวะเข้าไปหาอะไรดื่มที่บาร์ในห้องอาหารนะครับ พอเขานั่งดื่มได้สักพักนะครับ จากนั้นไม่นานเรือชูชีพลำสุดท้ายก็ได้หย่อนลงทะเลไป เขาได้เหลือบมองไปเห็นเก้าอี้ไม้วางเรียงอยู่บนเรือ เขาก็เลยได้โยนเก้าอี้พวกนั้นไม่ต่ำกว่า 50 ตัวลงทะเลไปนะครับ เพื่อหวังว่าคนที่ลอยคออยู่หรือเขาเนี่ยแหละครับ จะได้มาเกาะเก้าอี้พวกนี้ อย่างน้อยก็จะได้ยืดเวลาเพิ่มโอกาสรอดชีวิตขึ้นอีกนิดหนึ่ง และจากนั้นไม่นานเรือไททานิกก็หักเป็นสองท่อน และกำลังจมลงอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เขาทำได้ในตอนนั้นก็แค่เอาเสื้อชูชีพมามัดกับตัวเองไว้แน่น ๆ แล้วก็ดื่มย้อมใจไปด้วย และในที่สุดเรือไททานิกก็จมลง เขาก็ได้ลอยคอบนทะเลที่มืดมิดและน้ำก็เย็นเฉียบ เขาลอยอยู่อย่างนั้นประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะครับ และรอบๆตัวเขาก็เริ่มมีศพที่เสียชีวิตจากความหนาวลอยไปลอยมา เขาลอยอยู่อย่างนั้นสักพักเขาก็ได้เห็นเรือชูชีพลำหนึ่งนะครับ เขาจึงได้ว่ายเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ขอขึ้นไปนั่งด้วย และหลังจากนั้นประมาณ1 ชั่วโมง เรือช่วยเหลือก็ได้มาถึง เขาจึงได้รอดชีวิตมาได้ และความเจ็บป่วยอย่างเดียวที่เขาได้รับนะครับ ก็คือเท้าของเขานั้นบวมจากความหนาวเย็น